สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับซีบ้าวันนี้ผมก็มาทำตามคำขอนะครับก็คือการเปิดคลัง ID ของผมมาให้ดูนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับเนื่องจากหลายคนก็อยากดูนะครับว่าเอ้ย มันมีอะไรบ้าง ID พี่มีอะไรบ้างโอเคผมจะให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ให้เป็นแนวทางเนาะสำหรับคนที่กำลังปั้นอยู่ว่าใช้เวลาเท่าไหร่เนาะถึงจะได้ประมาณผมเนาะอย่างของผมตอนนี้ก็ เวล47เนาะโอเคเดี๋ยวเปิดมาให้ดูฉายาสักนิดนึงนะครับ ฉายานะครับเอาดูที่เกรดเนาะ สีทองผมจะมี5อันนะครับก็คือผู้รักสมบัติจุดสูงสุดของโจรสลัดผู้ร้ายศัตรูดาวรุ่งแล้วก็ค่าหัว500ล้านนะครับ รวมจะมี71นะครับมี71ฉายาเนาะจะมีทอง5เนาะ มีเงิน10มีทองแดง6แล้วก็เป็นสีขาวธรรมดา16นะครับ แล้วก็ไออันที่ไม่มีเชือกอีก34นะครับนะฉายาจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคครับ ผมเล่นไป กีตาร์เนี่ย1881นะครับที่ชนะเนาะ ชิงธงได้ 5,200 นะครับ KO ไป 8,400 MVP 600 ครั้งนะครับแต้มสูงสุดมันได้ประมาณนี้นะครับ 2,400 สมัยก่อนผมได้เยอะกว่านี้นะแต่สมัยก่อนมันยังไม่มีบันทึกเนาะไม่มีบันทึกว่าได้สูงสุดเท่าไหร่ก็ผมไม่ค่อยได้ไต่แรงจริงจังเนาะช่วงนี้ผมก็มีหลายเกมนะครับที่ผมเล่นน่าสนใจอยู่ โอเคเดี๋ยวก็ไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่าเนาะอันนี้น้ำจิ้มนะครับเซิร์ฟโอเคก่อนอื่นผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า ID ของผมเนี่ย login มา230 วันนะครับก็คือ เดือนหนึ่งมี30 วันเนาะถ้า3เดือนก็180ประมาณครึ่งปีเนาะ ที่ login มานะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมมีอีก ID นึงเนาะ แล้วก็ผมขายไปนะตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำ YouTube นะครับผมก็ขายไปผมก็มาปั้น ID นะ แล้วก็ยาวเลยนะครับก็ยาวมาถึงตอนนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูตัวละครก่อนเลยนะครับไป โอเคครับตัวละครนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่จากลำดับกันได้รับเลยนะครับ นี่ เปลี่ยนเอานี่ดีกว่าเนาะดูจากเกรดดีกว่าเนาะมา โอเคครับตัวเวล100นะครับ จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีลูฟี่เนาะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวนะครับผมมีลูฟี่เวล105ตัวนะครับเท่าเอ้ยอันนี้มันเกมลูฟี่ bountyrush นะครับ ตัวละครลูฟี่โคตรเยอะครับเย็ดเคเอ้ยนะครับตัวเวล100เนาะ แถวละ6เนาะ มีโซโลนะครับแถวบน6แถวล่างอีก6เป็น12ตัวเนาะตัวเวล100แล้วก็คาเวนดิสอีกเป็น13นะครับตัวเวล100ผมจะมีอยู่13ตัวนะครับนะถ้าไม่นับตัวแจกฟรี2ตัว ไอ มารินฟอร์ดกับแชงก็จะมีแค่11ตัวนะครับที่เป็นตัวเวล100ของผมนะครับเนาะบางตัวก็ไม่ได้อยากให้มัน100นะครับแต่มันขึ้นมาเองเปิดแล้วมันขึ้นมาถึงได้เองนะครับ ตัวที่5ดาวนะครับจะมีค่อนข้างเยอะรู้สึกจะมีประมาณ 80-90 กว่าตัวนะของผมนะที่มัน5ดาวเนาะ ก็จะมีเรจูนะครับสโมเกอร์เนาะนิโคโรบินนะครับคอกโคไดนะครับแล้วก็ไอโซโรภาคท้องฟ้าเนาะ แล้วก็สโมเกอร์นะครับ แล้วก็ไอ้คอกโคไดนี่เมื่อก่อนนี่เป็นตัว meta ของผมนะเมื่อก่อนนี่ผมแบบโอ้โห สมัยนั้นคือตัวละครมันไม่ได้เยอะมากนะครับตัวนี้เล่นได้นะครับผมบอกเลยนะครับเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ผมแนะนำครับอย่าเลยครับอย่าเลยดีกว่าเนาะอย่าใช้เลยเนาะตัวดีๆมีเยอะแยะนะครับนะ แล้วก็จะมีคาคุนะครับยาซบนะครับอันนี้เพิ่งรีวิวไปนะครับนี่ยาซบของเรานั่นเอง ก็นิโคโรบินในร่าง ไอ้คริสต์มาสนะครับแล้วก็จะมี Smoker Stampede ตัวนี้จะเป็นตัว limited นะครับสำหรับคนไม่รู้เนาะ มันจะเข้ามาตอนช่วงอีเวนต์นะครับอีเวนต์ของ Stampede นะครับ เป็นตัว limited ที่ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ยังไม่สามารถหาได้นะครับไม่สามารถเพราะโอ้ผมนี่เป็นคนพูดติดสำเนียงเหนือนะครับ โอเค แล้วก็มีตัวนี้นะครับซันจิอีกตัวหนึ่งของผมตัวนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับก็กำลังอัพอยู่นะแต่ถ้าไม่ได้อัพโรเจอร์ตอนนี้ก็คงจะตันไปแล้วนะครับตอนนี้คือหนีไปอัพโรเจอร์ก่อนไง ก็เลยรอตามคิวก็มีนะครับตัวที่ไม่ได้อัพก็มีเยอะเนาะ นามินะครับ เพโรน่าเนาะ เจ้าทาฟาก้าภาควานโนคุนินะครับแล้วก็ชอปเปอร์ตัวนี้เมื่อก่อนก็ meta นะตัวนี้เมื่อก่อนที่ตีแบบต๊อกตักต๊อกตักเป้ามันตัวเล็กครับ ตีมันโคตรยากนะครับแล้วก็โรบินตัวนี้ไม่นับนะครับ มิสเตอร์ทูตัวนี้ก็ไม่นับตัวนี้นี่คือเปิดได้อย่างเดียวนะมิสเตอร์ทูไม่อยากได้นะครับหลายตัวที่ไม่อยากได้มีเยอะมากนะครับ ก็จะมีคู่ซานเมื่อก่อนผมก็เล่นบ่อยอยู่นะครับแต่ตอนนี้ผมว่ามันยากนะ มันยากมันได้แต่มันยากเนาะมันต้องเวล100เนาะ แล้วก็มีตัว3ดาวสุดแกร่งนะครับจะเป็น3ดาวอีเวนต์เนาะสำหรับกราฟเนาะเหมือนจะหาแรกไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็จะมีนี่ครับ ก็จะมีโซโลตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่พร้อมซันจินะตัวนี้ผมไม่ได้ปั้นนะเปิดได้มันก็จะได้ประมาณนี้เลยเนาะ เอาวิ่งไปประมาณ40เพชรนั่นนะตอนนั้นเนาะเพราะตัวมันค่อนข้างเก่งผมก็ยังใช้อยู่เนาะก็จะมีมาโก้เนาะ ตัวนี้ก็ซาโบตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ limited เหมือนสโมเกอร์ตัวเมื่อกี้ก็คือยังไม่สามารถหาได้ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือต้องรอไปก่อนครับรออีเวนต์เข้ามาอีกทีแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับเนาะก็คงจะอีกนานอยู่นะ ก็จะมีฟูจิโทระนะครับตัว legendary ผมไม่มีตัวไหนที่เวล100เลยเนาะ เยอะสุดก็จะมีซันจิตัวเมื่อกี้นะครับเวล87เนาะก็จะมีเทพเจ้าคายะสมัยเกมเปิดใหม่ๆนี่ buff ให้เพื่อนอย่างโหดนะครับเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยอย่างโหดครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหมัน nerf โคตรเหี้ยเลยครับ คือใช้ไม่ได้เลยนะครับคายะตัวนี้เนาะ ถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าเลยครับเอาไปทำ sup ดีกว่าเนาะใครมีเวล100ก็อย่าไปใช้ใน ranking นะครับกับคายะเนาะสักวันผมจะรีวิวให้ดูกันว่ามันแย่ขนาดไหนนะครับโอเค จะมีบรูคนะครับบาโทนะครับแล้วก็ชอปเปอร์เอมอน ก็รุจิตัวนี้ก็แข็งแกร่งอยู่นะครับได้อยู่นะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ปั้นนะครับก็เล่นไปเปิดได้แค่2ตัวนะแล้วก็เปิดเสร็จไปเรื่อยมันก็80ให้ผมเองเนาะโอเค ก็มีริวมะเนาะทาฟาก้าตัวนี้เมื่อก่อนผมเล่นติดมือมากนะ ID เก่าของผมนะผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะเมื่อก่อนคือผมจะเล่นตัวนี้ค่อนข้างคล่องอยู่นะครับ แต่สมัยนี้มันใช้ไม่ได้แล้วจริงๆ ก็แอบเสียดายอยู่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น limited นะครับตัวสแตมปิดนี่ผมมีครบเนาะที่มัน limited ตัวนี้ก็คือ ผมปั้นถึง80ปุ๊บผมก็หยุดปั้นนะเพราะผมว่า skill มันไม่ดี ผมแค่ชอบตัวละครมันเฉยๆนะช่วงนั้นมันเข้ามาใหม่ๆเนาะผมก็อยากเอ้ยตัวมันเท่ว่ะแต่ skill มันไม่ค่อยดีนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ จะมีดอฟฟี่นะครับโดรฟามิงโกนะครับตัวนี้ผมก็ปั้นถึงแค่80นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน meta มันไม่ค่อยฮิตแล้วนะตัวนี้ แล้วก็จะมีคิซารุนะครับเหมือนจะมีคนขอ request ให้ผมรีวิวเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะเดี๋ยวขอไปฝึกสักแป๊บหนึ่งนะครับเพราะตัวนี้สำหรับผมนะ มันค่อนข้างยากสำหรับผมนะครับเนาะ นี่ก็จะมีโรเจอร์ครับตัว EX ตัวเดียวใน ID ของผมนะครับเย็ดเคเฮเฮเอ้ย
Okay.
คนกดไลค์3ครั้งนะครับคือผมบางทีผมแอบเอาไปลงแรงนิดหนึ่งนิดหนึ่งครับแพ้สิครับไอ้เหี้ยเอ้ย ชนะได้ยังไงแล้วโถ แล้วก็จะมีนะครับลูฟี่นี่เหมือนผมจะมีลูฟี่ทุกตัวในเกมครบยกเว้นไอ้2ตัวคือไอ้ที่มันมากับทาฟาก้ารอนะครับแล้วก็ บาโนคุนินะครับที่ผมไม่มีเนาะ อุซบอาภูเนาะ มาจิแรนนะครับแก๊งเบสซันจิตัวนี้เพิ่งได้นะครับล่าสุดนะซันจิโฮเค้กตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวว่าซันจิตัวไหนดีที่สุดให้ดูนะครับ แล้วก็นามิตัวนี้นะครับ นามิตัวนี้หายากอยู่นะสำหรับผมนะผมว่ามันเปิดตู้หาโคตรยากนะครับตัวนี้แต่ผมก็ เสือกเปิดได้มา2ตัวครับ โคตรเฮียครับเอเนียนี่ก็เพิ่งมาได้เลยนะผมเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีนะครับ มีฮอกผมยังไม่มีนะในเกมมีฮอกสีแดงอ่ะที่เป็นสายหมัดแดงไม่มีนะครับมีแต่มีฮอกตัวเนี้ย แต่ตัวนี้ดีกว่าเนาะผมพูดถึงเฉยว่าตัวนั้นผมไม่มีนะครับเนาะ ก็มีคาตาคุริอดีตตัว meta ในตำนานอีกตัวหนึ่งแต่ตอนนี้คือว่ากากไก่กามากนะครับแรงแรงแต่ช้าแต่บางนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์4นะครับ แล้วก็จะมีโซโลนะครับภาค2ปีก็ฮินะจังนะครับแล้วก็ โอนามินะครับแล้วก็ไอ้คุซันตัวนี้คุซันเอสซีซ่าคาวเนี่ย เปิดได้พร้อมๆกันนะครับในตู้ซาโบเนาะ มีคุณโคราซอนนะครับแล้วก็มีซาโบแดงตัวนี้อยากปั้นอยู่นะแต่มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับตอนนี้ยังคงไม่ไหวครับขอปั้นโรเจอร์ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีกัปตันคิดนะครับประมาณนี้ตัวละครผมก็จะมีโซเงคิงนะครับจะมีโซเงคิงอยู่เนาะเป็นเวล60เนาะ ผมไม่ได้ปั้นไว้เพราะส่วนตัวผมไม่ชอบตัวละครผมก็ไม่อยากเล่นแต่ตัวนี้ดีครับตัวนี้ดีเก่งเก่งมากนะครับแรงสูงๆนี่ สบายครับแต่ผมแค่ไม่ชอบตัวละครเฉยๆครับผมก็ไม่อยากเล่นครับผมไม่รู้จะปั้นทำไมเนาะ โอเคตัวนี้ครับนี่เย็ดเคครับ ที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับโอเค พูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนอุ้มครับ ก็มีเคียวคิโร่หัวหน้าเคียวคิโร่ผมก็มีนะครับ ที่ผมแจกไป ID หลักผมมีครับมีแต่ไม่ปั้นเนาะไม่รู้จะปั้นทำไม ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัว3ดาวนะครับตัว3ดาวอีเวนต์ แต่ไม่อยากปั้นนะครับไม่รู้จะปั้นไปทำไมนะครับ สำหรับตัวคอนของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับเยอะค่อนข้างเยอะอยู่นะ เนี่ยไม่นับตัวพวกนั้นผมไม่ได้ติดอันนี้ไว้นะผมไม่ได้ให้ดูเนี่ยตัวพวกนี้ผมก็มีร้อยหมดแต่ ผมไม่ได้เปิดดาวให้มันเห็นไว้นะผมไม่อยากเห็นนะครับไม่รู้จะเห็นไปทำไมนะ ตัวที่ยังไม่มีนะครับ ก็จะมีแชงหนวดขาวหนวดดำโอเด้งบิ๊กมัมบิ๊กมัมเซนโงคุรอบรูจิซีพีนายก็รูฟี่ตัวนี้ก็เรรี่นะครับไคโด คาตาคุริเอเนล แฮนค็อกนะครับ โมเรียใหม่คินเอมอนโอ้มีแต่ตัวดีๆนะครับ ID หลักผมนี่ตัวดีๆที่ผมไม่มีนี่เยอะมากนะครับตัวที่อยากได้ก็จะมีนะอูรุสนะครับที่อยากได้เนาะคุมะนะครับ ทาฟาก้าตัวนี้เนาะ แล้วก็คินเอมอนอะไรพวกนี้ตัว EX ไม่ต้องถามครับอยากได้ทุกตัวครับแต่มันเปิดไม่ได้ครับเย็ดเคเอ้ย ตัวที่ผมยังไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นตัวดีๆหมดเลยนะครับ เนี่ยมีฮอกแดงตัวนี้แม่เฮ้ยเปิดไม่ได้เลยว่ะมันไม่ยอมมาเลยว่ะเพื่อนๆครับตัวนี้ ไม่มาจริงๆแค่อยากมีประดับไอดีไว้เฉยๆครับอยากมีจริงๆแต่มันไม่มาเลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครของผมนะครับ โอเคครับต่อไปก็เป็นเหรียญนะครับเหรียญ ID ที่ ปั้นมา230วันนะครับเหรียญ9ดาวก็จะมี แถวก็3เนาะ3 3 6 9 12นะครับ12 15 18นะครับ21 24เนาะ โอ้เยอะครับ9ดาวมีเยอะอยู่นะเนี่ยมีค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ เหรียญที่ฟูๆก็จะมีอยู่นะอันนี้ไม่ฟูครับเป็นเหรียญธรรมดาเหรียญพวกนี้ธรรมดา เหรียญที่มันเป็นเหรียญอีเวนต์ ID ก็จะมีเหรียญ CP9 เนาะ เหรียญ CP9 ก็จะมี2เหรียญนะครับสำหรับของจาบรานะครับ แล้วก็จะมีแคลิเฟอร์อยู่นะครับแคลิเฟอร์นี่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะหาไม่เจอเนาะอ๋อนี่ไง มีแคลิเฟอร์เหรียญ CP9 นี่แท็กมันเยอะเนาะครับเนี่ยมันดีมากเลยนะจริงๆ ผมใส่ให้ไนท์แมร์อยู่เนาะ ก็ผมจะมีไอเหรียญไอพวกซูเปอร์โนวาเนาะก็จะเป็นไอเหรียญฮอว์กินส์ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น 18% 18% ซึ่งเป็นเหรียญที่ดีมากนะครับ เนี่ย attack ผมก็มีเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเนี่ยผมก็ มีหมดครับเหรียญผมเนี่ย ตัวนี้ก็มีครับอันนี้เป็นบอนนี่นะครับบอนนี่เนาะแต่แท็กมันค่อนข้างน้อยนะครับ เนี่ยมีอยู่ครับเหรียญผมเยอะพอสมควรนะครับ เหรียญสีก็มีเนาะเหรียญสีมีข้อโคไดมีคาเวนดิสเนาะ มีแค่2ตัวนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญเยอะครับถือว่าเยอะอยู่นะแต่กว่าจะได้แบบนี้นะครับผมทานเสียเพชรไปผมว่าผมได้ไม่ต่ำกว่า300เพชรนะกว่าจะทานได้แบบนี้เพราะผมเป็นคนที่ ไม่มีดวงเวลาทานนะครับผมทานเหรียญยังไงมันก็ไม่ติดนะครับจริงๆบางทีเสียไป15เพชรไม่ได้อะครับไอ้เหี้ย โคตรโมโหนะครับเหรียญนี่เป็นอะไรที่ทำยากจริงๆนะครับ ใครที่กำลังปั้นอยู่นะครับค่อยๆทำไปครับอย่าใจร้อนนะครับบางทีอย่าโมโหนะครับ ควบคุมสติอารมณ์ของคุณไว้นะครับโอเค โอเคครับต่อมาจะให้ดู sup ของแต่ละสีของผมนะครับ สีแดงนะครับก็จะได้ sup ประมาณนี้นะครับ132นะครับแท็กก็ประมาณนี้ อันนี้ผมจัด sup แบบ auto ให้ดูนะแบบกดอัตโนมัติให้ดูผมจะให้ดูเปอร์เซ็นต์เฉยๆนะครับผมจัดจริงจังผมไม่ได้ใช้แบบนี้นะ โอเค sup สีฟ้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สีฟ้า 142.1 เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับสีฟ้าถ้าเปลี่ยนตัวอื่นบางทีมันก็ขึ้นมาอีกนิดนึงนะเห็นไหม มันแล้วแต่ตัวละครที่เราไปใส่เป็นตัวหลักอีกทีนึงนะครับเห็นไหมถ้าใส่แบบนี้ก็ปาไป144แต่ตัวละครมันกากอะครับ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องประมาณนี้นะเนี่ย sup จริงๆก็จะอยู่ประมาณ140นะครับสำหรับสีฟ้าเนาะ สีเขียวนะครับ sup ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ141จัดดีๆผมจัดได้144เนาะ สำหรับเป็นเปอร์เซ็นต์แต่อย่างที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อนนะครับผมไม่เน้นเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับ ผมจะเป็นคนที่มาเน้นตรงแท็กนี้เยอะเนาะเพราะแท็กสำคัญกว่า เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผมนะถ้าจัดคละสีกันมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ130กว่านะครับ130ถึงประมาณ138เนาะสมมติเอาค่าสีแดงสีเขียวสีฟ้าใส่กันนะเพราะผมเอาจริงๆผมไม่ได้ใส่แบบนี้ลงเลยนะครับ ไม่ใช่เอาฟ้ากับฟ้าแดงกับแดงนะครับแต่อันนี้ผมเอาแดงกับแดงจริงๆเพราะว่าตัวคนมันดีทั้งคู่นะครับ โอเค โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบเอาเนาะเพราะที่สำคัญที่อยากให้ดูก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังปั้นนะครับอยากมาถึงแบบนี้นะครับ สู้ๆครับอย่าท้อครับผมก็มี ID หนึ่งกำลังปั้นอยู่นะตอนเนี้ย เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้เลยมาเนี่ยอยู่ในกิ้วของผมนะครับมันเป็น ID ของผม ID สำรองเนาะ ชื่อก็จะชื่อซีบราภาษาไทยนะครับใครเจอก็ทักได้นะครับตัวจริงนะครับเนี่ย เนาะ อันนี้ตัวจริงครับอนาคต ID นี้จะแจกอย่างแน่นอนครับขอให้คุณติดตามผมไว้นะครับคุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะครับนี่ ID นี้มันก็จะมีโคสกิโอเด้งด้วยนะครับเนาะ ผมก็กำลังปั้นมา ID นี้ประมาณ20กว่าวันตอนโอเด้งเข้ามานะครับ ก็ยังไม่ถึงเดือนนะ เนี่ยถึงแล้วสิผมเปลี่ยนชื่อได้มันก็30วันนั่นนี่หว่าประมาณ30วันนะครับ ID นี้ก็ได้ sub ไปประมาณ89วันนะครับอันนี้ก็92นะครับ ค่อยๆปั้นไปครับอย่ารีบเนี่ยผมก็มี80 85เนี่ยโอเด้งก็เป็นตัวสำรองนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ดูกันหมดก๊อกเลยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับคนที่อยากดูทุกคนครับจัดให้แน่นอนครับอยากได้อะไรนะครับ Request มานะครับใต้คอมเมนต์ผมจะจัดให้ถ้ามีเวลานะโอเควันนี้ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย